สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Google Account นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการลบ Google Account ออกจากเครื่องโทรศัพท์ของเรานะคะ การลบ Google Account ตัวนี้ค่ะ จะรวมถึงการลบ Gmail YouTube Google Play หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Google นะคะ ที่เราใช้บัญชี Google หรือว่าใช้บัญชี Gmail ตัวนี้ค่ะ ล็อกอินเข้าไป เป็นเพียงการ log out หรือว่าลบบัญชีออกจากโทรศัพท์เครื่องที่เราใช้เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เป็นการลบถาวรอ่าวิธีการก็ไม่ยุ่งยาก วิธีนี้จะเป็นวิธีลบผ่านบัญชี Gmail ของเรานะคะอ่าให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Gmail คลิกเข้าไปเลยนะคะหากว่าเราต้องการลบบัญชีตัวไหนให้เขามาอยู่โปรไฟล์ด้านบนแบบนี้นะคะ ก็ให้เรามาคลิกที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถ้ามีหลายๆบัญชีเขาก็จะเรียงลงมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็มาเลือกที่จัดการบัญชีในอุปกรณ์นี้ ต่อมาก็ให้เรามาเลือกที่ Google นะคะ ตรงนี้อ่า ตรงนี้ก็ถ้าเพื่อนๆล็อกอินไว้หลายๆบัญชีใช่ไหมคะ เขาก็จะขึ้นมาให้เรา ก็ให้เรามาเลือกนะคะ ว่าเราต้องการที่จะลบหรือว่า log out บัญชีตัวไหนออกจากอุปกรณ์ตัวนี้ค่ะ เมื่อได้แล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาคลิกที่บัญชีตัวที่เราต้องการที่จะ log out หรือว่าลบออกจากมือถือตัวนี้ค่ะ มาถึงหน้านี้ใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆหาคำว่าลบบัญชีผู้ใช้หรือว่า delete account หรือว่าลบบัญชีอะไรประเภทนี้ค่ะ ซึ่งเวอร์ชั่นมือถือแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน ให้เพื่อนๆหาคำคำนี้นะคะ ลบบัญชีผู้ใช้อะไรแบบนี้ค่ะ อ่า ก็ให้เรามาสั่งลบตรงนี้นะคะ ต่อมาก็มาเลือกที่ลบบัญชีผู้ใช้ตรงนี้ค่ะตอนนี้ระบบเขากำลังลบบัญชีให้เรานะคะ ให้เพื่อนๆรอสักพักนะคะ เพราะว่าถ้าหากบางท่านที่มีข้อมูลเยอะอาจจะช้านิดหน่อยค่ะ เขาก็จะกลับมาที่หน้าเดิมตรงนี้ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าบัญชีตัวที่เราเลือกลบไปค่ะ เขาก็จะหายไปจากตรงนี้ใช่ไหมคะ เท่านี้ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะลบหรือว่า log out ออกจากบัญชี Google ของเราจากอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่ได้แล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ